สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ก็มารีวิว รถคันนี้นะครับโนวาแดดนะครับ ใส่ ชุดเปลือก CRF 110F นะครับผม เดี๋ยวไปดู รอบๆรถกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่ได้ชม รอบๆตัวรถไปแล้วนะครับ ก็จะมาบอกรายละเอียดนะครับว่าได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากชุดเปลือกนะครับ เป็นชุดเปลือก CRF 110F นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น ชุด หน้านะครับเป็น เริ่มจากแผงคอนะครับ เป็นแผงคอของ VR นะครับ VR 150 นะครับ บนล่างเลย แปลง เอาแกนคอแดดมาใส่นะครับ ให้ลงกลึงก็ทำให้ แฮนด์นะครับ เป็นแฮนด์ CRF 250 นะครับ ส่วนประกับ กับ อะไรพวกนี้ก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ ไล่ลงมานะครับ แกนโช้ค VR นะครับผมโช้คหน้า VR นะครับ ปั๊มเบรกนะครับเป็นปั๊มเบรกโนวาแดดนะครับ แปลงจุดยึดบริเวณตำแหน่งนี้ใหม่นะครับให้ใส่กับสามารถใส่กับปั๊มได้ อันนี้จ้างเขาทำนะครับจ้างช่างเขาทำดุมจานเบรกก็ยังเป็นของโนวาแดดอยู่นะครับ วงล้อหน้านะครับเป็นวงล้อเหล็กนะครับขนาด17นะครับกว้าง 1.4 รัดด้วยยาง 70/117 นะครับ ไล่มาก็จะเป็น หม้อน้ำ CBR นะครับผมก็เอามาดัดแปลงใส่นะครับหม้อน้ำของเดิมนั้นมัน เก่าแล้วนะครับ ไล่ต่อมาก็จะเป็น ท่อนะครับเป็นท่อทรงวิบากแบบนี้นะครับ เป็นของจอยเลสซิ่งนะครับผม ก็ทำการตัดแต่งบริเวณปลายช่วงคอนี้ใหม่นะครับให้มันสั้นกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าชุดเปลือกมันไม่ได้ยาวมาก ต่อไป เครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ standard อยู่นะครับ คาร์บูเรเตอร์ก็ยังใช้คาร์บูเรเตอร์เดิมอยู่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งพักเท้านะครับก็ทำการ ตัดแต่งเชื่อมใหม่นะครับให้มัน ต่ำลงนะครับให้มันต่ำลงเพราะว่าของเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับจะสูงขึ้นมาหน่อย ก็แก้ไขให้มันต่ำลงแล้วก็ให้มันพอดีกับ คนขี่นะครับ ก็ยังพับได้ ปั๊มกระทุ้งหลังก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ สาย มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ พักเท้าฝั่งนี้กันบ้าง เรามาดูตำแหน่งพักเท้าฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม พักเท้าฝั่งนี้ของเดิมจะเป็นแบบว่าถอดได้นะครับยึดน็อตผมก็เชื่อม ตัดแต่งใหม่นะครับก็เอาพักเท้าวิบากมาแปลงใส่นะครับ พับได้ครับก็ ต่อมาก็จะเป็น คันเกียร์นะครับ คันเกียร์เนี่ย ผมซื้อมาผิดรุ่นนะครับซื้อของตอนแรกซื้อของแต่งมาใส่นะครับแบบพับได้ ทีนี้ มันใช้ไม่ได้ผมก็เลยเอาเฉพาะใส่หัวเนี่ยครับ เอามาตัดแต่งแล้วก็ใช้ ขาเกียร์ในของเดิมเนี่ยครับเอามา สร้างใหม่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขาบริเวณนี้ใหม่นะครับเพื่อให้ใส่กับหัวเกียร์ที่พับได้ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปชุดหลัง ก็จะเป็นโช้ค KR นะครับ KR 150วางบนสวิงอาร์มเลยนะครับไม่ได้ใส่กระเดื่องทดแรง ตำแหน่งบริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ จุดยึดก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ชุดโครงท้าย ผมทำให้สามารถถอดได้นะครับ ชุดโครงท้าย สามารถถอดได้ ต่อไปก็จะเป็น ชุดหลังนะครับชุดหลัง สวิงอาร์มเป็นของ VR 150 นะครับผมชุดทั้งชุดเลย ยกมาทั้งชุดเลยนะครับทั้งดุมล้อดุมสเตอร์พวกนี้เป็นของ VR 150 หมดเลยนะครับ ก็ใส่ตัวประคองโซ่เข้าไป เนี่ยครับปั๊มเบรก อะไรพวกนี้ก็คือว่ามายกมาทั้งชุดเลย นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับไม่ได้ดัดแปลงเลยนะครับแล้วก็สเตอร์เนี่ยก็ตรงด้วยนะครับ นี่ครับ ก็อาจมีลองแหวนนิดหน่อยนะครับ วงล้อหลังนะครับเป็นวงล้อขนาด14นะครับ ขนาดกว้าง 1.85 นะครับใส่ตัวล็อก ยางไปด้วยนะครับ ใส่ตัวล็อกยางไปด้วย ยางหลังเป็นยางเบอร์ 90/100 นะครับขอบ14ขับขี่สนุกครับสเตอร์ 14 40 นะครับผม ก็ คันนี้ ไม่ได้ผสมถังนะครับปั๊ม Autolube ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมก็ ใส่เป็นตัวกระปุกของแต้งนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับจะยึดบริเวณนี้นะครับเอาไว้เติมน้ำมัน2ที นะครับผม กรองอากาศนะครับ กรองอากาศเนี่ยใช้เป็นของรถ ATV นะครับเป็นของรถ ATV สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็เอามาใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคันไม่เล็กไม่ใหญ่ทำขี่สนุกสนุกนะครับผม อาจจะรีวิวไม่ละเอียดมากนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ